สวัสดีครับ พบกับ presentation ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช อีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมานำเสนอนะครับ เทคนิคดีๆในการทำกราฟิกเช่นเคยนะครับ วันนี้หัวข้อนะครับก็คือการทำ low polygon style นะครับ การทำให้ convert ภาพจากภาพปกตินะครับ กลายเป็นภาพ low polygon style นะครับ ซึ่งผมได้โพสต์ถามเพื่อนๆแล้วว่าอยากจะรู้เรื่องนี้ไหม ก็มีคนกดไลค์มาเยอะพอสมควรเลยนะครับ ก็ขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะครับอ่ะ เรามาดูกันเนี่ย ผมจั่วหัวไว้ว่าทำ low polygon style เนี่ยภายในไม่กี่นาทีนะครับทำได้ยังไงนะครับ โดยปกตินะครับ ถ้าเกิดเราจะทำชิ้นงาน low polygon แบบนี้นะครับ เวลาเราจะทำเนี่ยค่อนข้างวุ่นวายมากเลยนะครับ อย่างแรกถ้าเราทำชิ้นงานมาจากโปรแกรมสามมิติ โอเค เราสามารถ render ผ่านปลั๊กอินหรือผ่านการตั้งค่า low polygon ได้ แต่ถ้าเกิดไม่ใช่ล่ะครับ เป็นภาพที่เป็น ทู ดี ภาพสองมิตินะครับ หรือภาพสามมิติแบบนี้ แต่ว่า render เรียบร้อยแล้ว จะทำเป็น low polygon อย่างเงี้ยยังไงดีนะครับ ปกติแล้วเนี่ยเราต้องมานั่งสร้างสามเหลี่ยมนะครับ ทีละแผ่น ทีละแผ่น ทีละแผ่นอย่างเงี้ยนะครับ ต่อต่อไปเรื่อยนะครับ ซึ่งเสียเวลามากนะครับ ผมมีเว็บไซต์นะครับ ที่จะช่วยให้เรานะครับ สามารถทำภาพ low polygon เนี้ยได้ง่ายยิ่งขึ้นครับ มาดูเว็บไซต์แรกกันเลยครับ มีสองเว็บไซต์นะ เดี๋ยวผมทำลิงก์ให้นะครับ ผมทำลิงก์ไว้ให้ แล้วเดี๋ยวก็ไปเข้าไปแล้วก็ทำตามวิธีผมกันนะ มีสองตัวนะครับ ตัวแรกตัวนี้นะครับ ตัวแรกเป็นตัวที่ไม่แนะนำ <laughs> แต่แนะนำคือว่าถ้าเทียบสองตัวแล้วเนี่ย อีกตัวนึงดีกว่า แต่ก็จะแนะนำแล้วกันนะครับ ตัวแรกนะครับ ตัวแรกนี้นะครับ เป็นเว็บไซต์นะครับ อันนี้เลยนะครับ ยู อาร์ แอล นี้เลย เดี๋ยวผมขึ้น ยู อาร์ แอล ไว้ให้ แล้วก็ทำลิงก์ไว้ให้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็วิธีการก็คือเอาภาพ bitmap นะครับ หรือภาพ raster เนี่ยเข้าไปวางนะครับ ยกตัวอย่างผมต้องการวางภาพหัวของมาริโอ ก็จับโยนนะครับ แล้วก็ไปปล่อยปึ้งอย่างนี้เลยนะครับ หัวมาริโอเนี่ยก็จะปรากฏขึ้นมาในหน้าต่างนี้เลยนะครับ วิธีการทำนะครับ ตอนนี้นะครับจะเขียนว่า randomly นะครับ randomly นะครับ ก็คลิกเลยครับ มันจะทำการ render ตัว low polygon ให้เรานะครับ แบบนี้ คือถ้าต้องการแบบหยาบๆเนี่ยก็กดทีเดียว แต่ถ้าต้องการละเอียดก็กดไปเรื่อยนะครับ แบบนี้ มันจะเริ่มเห็นเป็นหน้าหน้าแล้ว เริ่มหน้ามาริโอแล้ว แต่ถ้ากดเยอะๆเกินเนี่ย polygon มันจะละเอียดเกินไป มันก็อาจจะไม่เข้าคอนเซปต์ low polygon ก็ได้นะครับ นี่นะครับ ไปเรื่อย จนเรารู้สึกว่ามันพอดีแล้วนะครับ น่าจะประมาณนี้แหละพอแล้วนะ ดูรู้เรื่องแล้วนะครับ เราก็หยุดนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับจะมีให้ดูนะครับ ปรับ Alpha Channel ให้ดูนะครับว่า ดูสิเป็นไง อ่า เหมือนยัง โอเค เหมือนแล้วนะครับ จากนั้นก็กด Export ครับ Export นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ คือบางเบราว์เซอร์เนี่ยอาจจะคลิกไปแล้วก็เซฟได้ แต่ถ้าบางเบราว์เซอร์คลิกไม่ได้นะครับ ก็ใช้วิธีคลิกขวาแล้วก็ ใช้วิธีการ save link as นะครับ หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย คือเปิดพยายามเปิดหน้าใหม่เนี่ยนะครับผม เสร็จแล้วก็เซฟไว้ที่เครื่องของเรานะครับ เซฟปึ้งนะครับ เรียบร้อยนะครับ โดยที่นามสกุลที่เขาเซฟเนี่ยจะเป็นนามสกุล .svg นะจะเป็นนามสกุล .svg นะครับ คราวนี้เราก็กลับมาที่โปรแกรม Illustrator เราต่อ รูปไฟล์ภาพ Mario เนี่ยนะครับ เราขึ้นมานี้แล้วนะครับ แล้วก็เอาไฟล์ภาพ Mario เนี่ยเปิดนะครับ ในโปรแกรม Illustrator เลย จะได้แบบนี้ขึ้นมานะครับ คราวนี้มาดูเครื่องมือกันสักหน่อยหนึ่งนะครับ เราจะพบว่าภาพที่เราได้มาเนี่ยนะครับ ปรากฏว่า มัน เดี๋ยวย่อหน้าต่างก่อน อ่ะ มาปรากฏว่านะครับ พื้นขาวๆเนี่ยนะครับ มันก็มี polygon มาด้วย ฉะนั้นวิธีการทำงานนะครับ เราก็ต้องทำการลบเคลียร์ polygon นี้ออกก่อนนะครับ ไอ้ขั้นตอนนี้แหละมันจะเกินระยะเวลานะครับ เคลียร์ก่อน เพราะอะไร เพราะว่าเดี๋ยวเราไปใส่ artwork ไปใน ไปบนพิมพ์บนเสื้อ หรือใส่บนอื่นเนี่ย มันก็จะมีเศษๆนี้อยู่นะครับ หรือใช้คำสั่งนะครับ อันนี้ก็ได้ lasso นี้นะครับ เคลียร์ออก นี่มาจึ๊บกดเคลียร์ lasso ล้อมรอบนะครับ เคลียร์ตุ่ม ถ้าเกิดแบบนี้แปลว่าเราไปกินมันเยอะเกินนะครับ อันนี้นี่ต้องระวังดีๆ ค่อยๆทำนะครับ อ่ะ คราวนี้ มันก็จะมีเหลือเศษๆนะครับ เราก็เป็นหน้าที่ของเราครับ จะต้องทำการปรับแต่งต่อไปเองนะครับ สมมติอย่างอันนี้นะครับ เราบอกว่าหัว ของมาริโอเนี่ย มันแหว่งอ่ะ มันดูแหว่งแหว่ง อย่างนี้นะครับ แล้วก็ใช้คำสั่ง direct selection นะครับ to ดึง พวกนี้ลงมานะครับ คือถ้ายิ่งเราทำละเอียดมากเนี่ยไอ้ตรงนี้มันก็จะเยอะนะครับ นี่ นี่ดึงนี้ลงมานะครับ ถ้าดูนี้แบบไม่เข้าท่าลบได้เลยถ้าบอกเราจะลบลบเลยครับ ลบก็ได้ดึงก็ได้นะครับทำการย้ำนะครับเป็น direct selection tool นะครับ แล้วก็ ลบมุมนี้ก็ได้นะครับ ครอบแล้วก็ลบนะครับ ถ้าวิธีนี้นะครับ ใช้เจ้าเว็บนี้นะครับ ก็ต้องทำแบบนี้แหละ แต่ก็ยังยืนยันว่าเวลาเนี่ยประหยัดกว่าแน่นอนกว่าที่เป็นร่างเองนะครับ แต่ถ้าถาม polygon สวยกว่าไหม ก็อาจจะไม่สวยกว่า เพราะถ้าเกิดว่าเราวาดเองเนี่ย polygon ก็จะดีกว่า ถ้าเกิดว่างานเร่งด่วนเนี่ยอยากลูกค้าเจอแบบลูกค้าอยากจะได้อย่างเงี้ยนะครับ ก็ลองใช้นี้ดูนะครับ อ่า นี่เป็น choice แรกนะครับ การใช้ เว็บไซต์แรกนะครับ ต่อมานะครับ เว็บไซต์ที่สองนะครับ นี่ นี่เว็บไซต์ที่สองนะครับ เว็บไซต์นี้นะครับ ผมว่าดีกว่า ผมว่าทำได้ดีกว่านะครับ วิธีการเหมือนกันนะครับ ไปที่ไฟล์ ไปที่ Open Image นะครับ เมื่อกี้นี่อาจจะลากได้ แต่นี้ต้องไปที่ไปที่ Open Image นะครับ อันนี้ผมเลือกนะครับ เป็นหัวมาริโอเหมือนเดิมแล้วกัน เพราะเดี๋ยวจะแบบลักลั่นนะครับ ว่า เอ๊ะ อันนี้ได้หัวนั้นได้เสื้อนะครับ อ่า ได้หัวมาริโอเหมือนเดิมนะครับ นี่ เข้ามาปั๊บเนี่ยทำ polygon ให้แล้วอ่ะ เออ มันดีดีกว่ามากเลยอ่ะ ดูดิ เข้ามาปุ๊บก็ทำ polygon ให้แล้วนะครับ แต่ถ้าเราไม่พอใจนะครับ เราอยากได้แบบ polygon ที่แบบ เยอะๆกว่านี้นะครับ ก็ปรับ นะครับ ก็จะปรับให้ละเอียดกว่านี้ นี่เห็นไหม นี่ก็ละเอียดเกินนะครับ เพราะฉะนั้นคอนเซปต์ของ low polygon เนี่ยนะครับ ก็ผมว่าสักประมาณ หกกำลังดี หกถึงเก้ากำลังดีนะครับ ตัวนี้ก็มีการปรับค่าอื่นนะครับ ก็สามารถปรับได้นะครับ ค่าความสมจริง ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ สมมติเสร็จเรียบร้อยแล้วได้ low polygon แล้วนะครับ ก็เลือกคำสั่งที่ download image เลยครับ เขาจะมีให้เลือกสองไฟล์นะครับ สองรูปแบบก็คือเป็นแบบ download bitmap ก็คือเป็นภาพอย่างเงี้ย เป็น เป็นภาพ raster image นะครับ ก็คือแก้ไขอะไรไม่ได้ ไก่แบบนึงคือแบบ vector นะครับ ผมจะเลือกแบบ vector นะครับ download vector นะครับ มันก็จะดาวน์โหลดไว้ที่เครื่องของเราแล้วเรียบร้อยนะครับ ผมก็จะเอาไปเปิดในโปรแกรม Illustrator ต่อ นี่มาได้แล้วนะครับ ถ้าเทียบกันดูนะ ผมว่าเว็บที่สองอ่ะดูเป็นเรื่องเป็นราวมากกว่า ดูสวยมากกว่า เพราะนั้นผมก็อยากแนะนำว่า <laughs> ทำตามเว็บที่สองนะครับ แต่เว็บแรกก็อยากให้รู้ว่า ผมก็ไปหามาไง ไหนๆหามาแล้วนะครับ ก็ โชว์ซะหน่อยนะครับ อันนี้นะผมใช้ Lasso Tool เลย ตึ๊ดตึ๊ดตึงตึ๊ดตึงจะมีเพลงคลอไปด้วยนะครับเวลาทำ คลิปแรกผมไม่ได้ใส่เพลงไปด้วยนะครับ มันก็จะเงียบกริบไปหน่อย อันนี้ก็มีเพลง คลอไปด้วย วนจนเบื่อนะครับ อ่า นี่เห็นไหมได้แล้ว เพราะนั้นเราก็สามารถเอานะครับวัตถุนี้นะครับ เห็นไหม ไปใส่บนเสื้อยงเสื้อยืดได้นะครับ แต่ย้ำว่าคุณต้องวาดเองนะ เป็นรูปคุณเองเนี่ยนี่คือรูป แต่นี่คือรูปมาริโอนะครับ โดนลิขสิทธิ์นะครับ เอาไปทำเป็นเสื้อผ้าไม่ได้นะครับ อ่ะ คราวนี้มาลองอีกอันนึงนะครับ เพื่อความสนุกสนานนะครับ เสื้อกัปตันอเมริกานะครับ เป็นตัวละครที่ ไม่ใช่กัปตันอเมริกา เสื้อกัปตันมาเวลนะครับ เป็นตัวละครที่ผมชอบมากนะครับ ปึ้ง เอาเละนะครับ เอาเละทำไงดี ปรับขึ้นมานะครับ ปรับจุดขึ้นมา นี่นะครับ ระดับนี้ก็กำลังผมว่ากำลังพอดีนะ เหลี่ยม เหลี่ยมแตกเลย นี่กำลังพอดี ผมว่ากำลังสวยนะครับ นี่นะครับ อ่ะ คราวนี้ลองเป็นเซฟแบบดาวน์โหลดแบบ Image บ้างนะครับ แบบ Bitmap บ้างนะครับ กดดาวน์โหลดนะครับ มันก็จะมาขึ้นมาให้แบบนี้ อันนี้เป็นภาพเดียวแก้ไขไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นผมแนะนำเว็บที่สองนะครับ นี่เว็บตัวนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ทั้งสองอันเลยนะครับ ก็ลองไปเล่นดูนะครับ คราวนี้คุณก็สามารถทำภาพแบบ low polygon ได้อย่างง่ายดายแล้วครับ นี่ก็เป็นนะครับ ผลงานที่เราไม่ได้สร้างขึ้น <laughs> แต่เรามา convert ใช้ขี้โกงนิดนึงใช้โปรแกรมช่วย แต่มันช่วยประหยัดเวลาเราไม่ต้องมานั่งทำเองไงนะครับ อะไรที่มันประหยัดเวลาได้เราประหยัดเวลาครับ เราเอาเวลาไปทำอย่างอื่นดีกว่านะครับ วันนี้ครับ presentation dot in กับผมดอยนะครับ ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวครั้งหน้าเป็นอะไรนั้นคอยติดตามนะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ กดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์ให้กำลังใจได้นะครับ สวัสดีครับ